สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ อ่า ช่วงนี้ฝนก็กำลังตกนะครับ ฝนตกค่อนข้างที่จะต่อเนื่องนะครับ ทำให้อาจจะมีปัญหา อ่า น้ำท่วมขังที่แปลงเกษตรนะครับ อ่า ตรงนี้เป็นแปลงของ อ่า ผลไม้นะครับ ที่มีการปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ แซมที่ อ่า ตรงนี้นะครับ ซึ่ง อ่า ในส่วนของมะเขือนะครับ ก็ยังคงเขียวอยู่นะครับ ก็ยังถือว่าไม่ได้รับผลกระทบจากฝนตก อ่า ที่ชุกมากนักนะครับ ก็กำลัง กำลังเขียวอยู่นะฮะ แต่ว่าที่เหลืองก็จะเป็นพริกนะครับ เดี๋ยวค่อยมา อ่า ทำการแก้ปัญหาต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาใส่ปุ๋ยหมักเพิ่มนะครับ อ่า ในส่วนของแปลงเกษตรนะครับ ก็ที่ได้นำเสนอไปนะครับ ในส่วนของกล้วยเนี่ยก็จะมีการปลูก อ่า พืชอย่างอื่นแซมนะครับ ที่เป็นพืชระยะสั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ก็มี อ่า ข้าวโพดนะครับ ที่สามารถเก็บผลผลิตได้แล้วนะครับ นี่ฮะ อาจจะไม่ได้ค่อยสวยมากนะครับ อย่างที่เคยได้นำเสนอไปนะครับ มีเพียงการใส่ปุ๋ยหมักเพียงครั้งแรกนะครับ แล้วก็ไถพรวนแล้วก็ปลูกนะครับ พอเขาตั้งตัวได้เริ่มมีฝัก ผมก็ได้มีการใส่น้ำหมักไอ้เป็นปุ๋ยหมักที่หมักจากขี้หมูนะครับ แล้วก็น้ำหมักปลาทะเลนะครับ อ่า หมักรวมกันเสร็จค่อยเอามาใส่เพิ่มเติมนะครับ อ่ะ นะครับ ตอนนี้ อ่ะ ตัวอย่างฝักนะครับที่ได้ อ่า เด็ดมาดูนะฮะ ก็ถือว่ายังอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์มากนักนะครับ <laughs> นี่ฮะ อาจจะมีแหว่งแหว่งบ้างนะครับ แต่ว่าผมก็คิดว่านะครับ ก็น่าจะพอได้ ได้เก็บกินอยู่นะครับ พอได้เก็บตอนพี่ตอนนอกนี่นะครับ นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวจะมา มาแชร์นะครับ เป็นแนวทางเนาะในการทำเกษตรนะครับ เพราะบางทีการทำเกษตรเนี่ยนะครับ เรา เรา plan ไว้อีกอย่างหนึ่งนะครับ มันอาจจะไม่ได้เป็นไปตาม plan เนาะ อ่า มันก็เป็นเรื่องปกติครับ เราก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ อ่า อยากจะเป็นแนวทางก็คือ เราต้องพยายามปลูกพืชที่ ที่หลากหลายนะครับ ปลูกพืชที่หลากหลายทั้งระยะสั้น ระยะกลาง แล้วก็ระยะยาวนะครับ อ่า เพื่อนะครับ เพื่อที่จะ อ่า ให้ผลผลิตเขาเนี่ยออกไม่ตรงกันนะครับ หน้านี้ อ่า สิ่งนี้ให้ผลผลิตนะครับ พอมาถึงช่วงนี้สิ่งนี้ก็ให้ผลผลิตนะครับ มันก็จะเกิด อ่า ทำให้เราเนี่ยนะครับ สามารถเก็บผลผลิตได้ อ่า ทั้งปีนะครับ นี่เป็น เป็นแนวทาง เป็นแนวคิดเนาะ ซึ่ง อ่า ตรงนี้นะครับ เป็น เป็นกล้วยนะครับ กล้วย หลังจากที่ผมเนี่ยนะครับ เอาเก็บผลผลิตของข้าวโพดเนี่ยเสร็จแล้วนะครับ พอเคลียร์ออกเสร็จก็คือจะไม่ได้ปลูกอะไรเพิ่มนะครับ ก็ปล่อย ปล่อยให้กล้วยเนี่ยเขาขึ้นมาตามปกติครับ เพราะว่าผมทำเป็นระบบแถวคู่นะครับ นี่เป็นแถวคู่นะครับ ห่างกัน อ่า หนึ่งเมตรนะครับ ระหว่างต้นนะครับ ระหว่างในแถวเนี่ย สองเมตรนะครับ แล้วก็ในระหว่างแถวเนี่ยนะครับ เป็น เป็นสามเมตร ก็คืออยากจะให้เขาเนี่ยโน้มมาตรงกลางอย่างนี้นะครับ อ่ะ นี่นะครับ อ่า ก็มาถ่ายให้ได้รับชมนะครับ เนาะ ก็สวัสดีตอนเช้านะครับ สวัสดีครับ